อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ในห้วงช่วงเวลายามบ่ายของวันนี้ ก็เรียกว่าเข้าสู่ ฤดูฝนเต็มที่แล้วนั่นเองนะครับผม ในห้วงช่วงบ่ายนี้ ก็เรียกว่าฝนหรือว่าพระพิรุณนั้นได้ หยุดเม็ดลงไปแล้วนั่นเอง ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ อันเป็นของดีของวิเศษ ของท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่ กินรี แห่งวัดกันตะศีลาวาส เมืองนครพนมนั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยนามท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรีก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ทุกๆท่านและก็หลายๆท่าน กำลัง นึกถึงองค์ท่านได้ดี นะครับผมเพราะองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรีนี้เป็นพระอริยะอริยเจ้าอริยสงฆ์ที่เรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกกราบได้สนิทใจรูปหนึ่งนะครับผม แล้วโดยเฉพาะองค์ท่านนั้นมีปฏิปทาที่เรียกว่า ตามแบบฉบับของสายพระป่าสายท่านเจ้าพระคุณมั่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่เสากันตสีโลโดยตรงนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรี มีนามเดิมหรือว่าชื่อเดิมว่ากรมนะครับผมชื่อเดิมขององค์ท่านนั้นชื่อว่ากรมนามสกุลดั้งเดิม จันศรีเมือง ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรีได้ถือกำเนิดเกิดกายในวันที่แปดเดือนเมษายนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ตรงกับ วันพุธล่ะครับผม ท่านเกิดที่บ้านหนองฮีตำบลหนองฮีอำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมล่ะครับผม โยมบิดาของท่านนั้นมีนามว่าโพ โยมมารดานั้น นะครับผมนามว่าดีนามสกุลจันทร์ศรีเมืองนั่นเอง ครอบครัวของท่านนั้นก็เหมือนตามแบบฉบับของพี่น้องชาวชนบท เมืองไทยเราก็คือประกอบอาชีพในการ ทำไร่ทำนานั่นเอง เด็กชายกลมได้อุปได้บรรพชานะครับผม เอ่อเป็นสมณเณรในห่วงช่วงเวลาที่อายุได้สิบขวบนี่แหละครับผม ท่านบวชเป็นสมณเณรที่วัดหนองฮีตำบลหนองฮีอำเภอปลาปากเมืองนครพนมละครับผม ในช่วงเวลาที่ได้บวชเป็นสมณเณรนั้นก็ได้ถือโอกาสศึกษาเกี่ยวกับ หนังสือผูกภาษาขอม หนังสือธรรม นะครับผม นอกจากนั้นเกี่ยวกับเรื่องอักษรธรรมหรือว่าภาษาไทยน้อย นะครับผม จนกระทั่งอายุท่านได้ยี่สิบปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ท่านบวชเป็นพระที่วัดเกาะแก้วอัมพวัน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนี่แหละครับผม แต่ได้ ด้วยความเรียกว่าบิดามารดาของท่านนั้นได้ขอให้ท่านลาสิกขาสึกออกมาแล้วครับผม จะได้ช่วยครอบครัวในการประกอบอาชีพ ซึ่ง ท่านสึกออกมาก็เป็นหนุ่มแล้วนั่นเอง หนุ่มกลมก็ได้ประกอบอาชีพเป็นถึงนายฮ้อยล่ะครับผม นายฮ้อยก็คือเป็นพ่อค้าวัวพ่อค้าควายนั่นเอง แต่ด้วยเหตุที่ว่าองค์ ท่านในสมัยเป็นหนุ่มนั้นก็ได้มองเห็นความเรียกว่าผลกรรมนี่แหละครับผม เพราะว่าการเป็นนายฮ้อยนั้น จะต้องเอ่อพาวัวหรือควายนี้ออกไปขายในตามสถานที่ต่างๆจึงได้มีการพรากพ่อพรากแม่ เรียกว่าพรากลูกโคหรือว่าลูกวัวลูกกระบือนี้ออกจากไปพ่อแม่ของมัน นะครับผม ซึ่งในห่วงช่วงเวลานั้นหนุ่มกลมก็ได้มีครอบครัวแล้ว ดังนั้นอาจจะเป็นด้วยผลกรรมนี่แหละครับผม จึงทำให้ หนุ่มกลมต้องสูญเสียภรรยาหลังจากได้คลอดบุตรนั่นเอง ได้สร้างความโศกเศร้าเสียใจสลดสังเวชใจสะเทือนใจแก่หนุ่มกลมเป็นยิ่งนักละครับผม ท่านจึงได้มองเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของ ชีวิตฆราวาสนี่แหละครับผม เห็นแต่ความทุกข์นั่นเอง จึงได้หันหน้า มุ่ง ทางพระธรรมเข้าสู่พระศาสนา จึงได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์อีกครั้งหนึ่งณ วัดศรีบุญเรือง ตำบลกุดตะไก้อำเภอปลาปากเมืองนครพนมละครับผม ท่านบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ครั้งนี้ในวันที่สามเดือนเมษายน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สองสี่หกห้า ก็เป็นช่วงรัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่หกนั่นเองนะครับผม ซึ่งขณะนั้น หนุ่มกลมก็มีอายุได้ยี่สิบห้าปีพอดีแล้วครับผม โดยมีท่านพระอาจารย์วงเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้นั่นเอง พระอุปัชฌาย์ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ของหนุ่มกลมละครับผม จากชื่อคำว่ากลมมาเป็นกินรี ได้ฉายาทางพระพุทธศาสนาว่าจันทิโยนั่นเองนะครับผม เมื่อท่านได้บวชเป็นองค์พระภิกษุสงฆ์ เรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านก็ได้อยู่ศึกษาทาง ด้วยที่ท่านว่ามีความรู้ทางภาษาไทยแล้วทั้งการอ่านการเขียน จึงได้เป็นครูสอนนักเรียน สอนภาษาไทยนี่แหละครับผม การเขียนภาษาไทยการอ่านภาษาไทยให้แก่เด็กๆในหมู่บ้านล่ะครับผม นอกจากนั้นยังร่วมกับศรัทธาญาติโยมขุดลอกสระน้ำขนาดใหญ่ ด้วยองค์ ท่านเองเรียกว่าลงมือด้วยองค์ท่านเองเนี่ยแหละครับผมเพื่อจะได้ให้ทั้งชาววัดและก็ชาวบ้านได้มีน้ำอุปโภคบริโภคนั่นเอง ครั้นต่อมา ท่านก็ได้ศึกษาเล่าเรียน วิปัสสนากรรมฐานจากพระอาจารย์องค์แรกของท่านนั่นคือหลวงปู่ทองรัตน์กันตสีโล ที่ สำนักบ้านสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมล่ะครับผม ซึ่งท่านเจ้าประคุณหลวงปู่ทองรัตน์นี้ไม่ธรรมดานะครับผม เป็นศิษย์ท่านผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นเองนะครับผม ครั้นการเวลา ต่อมาท่านได้กลับมาสู่บ้านเกิดเมืองนอนขององค์ท่าน ก็ได้จัดตั้งสำนักสงฆ์ เป็นสำนักสงฆ์เรียกว่าสายพระป่า หรือว่าสายอรัญญวาสีนี่แหละครับผม ได้ตั้งชื่อสำนักสงฆ์แห่งนี้ว่า สำนักสงฆ์เมธาวิเวกนั่นเอง การเวลาผ่านมา ท่านเจ้าประคุณ หลวงปู่ทองรัตน์ครูบาอาจารย์ของท่าน ก็ได้พา หลวงปู่กินรีนั่นแหละครับผม ไปกราบนมัสการ ถวายตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้เดินทางไปกราบหลวงปู่มั่นที่วัดป่าสุทธาวาสเมืองสกลนครนี่แหละครับผม ก็ได้อยู่รับโอวาท แล้วก็ข้อวัดปฏิบัติทางกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ในการเจริญสมาธิภาวนาจิต เพื่อจะได้ให้บังเกิดความสงบและจะได้ ได้ พ้นทุกข์จากวัฏสงสารนี่แหละครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรีได้อยู่ ปฏิบัติธรรมกับองค์หลวงปู่มั่นเป็นเวลาถึงสองปีนั่นเอง จากนั้น หลวงปู่กินรี เมื่อได้ข้อวัดปฏิบัติธรรม เรียกว่าได้จริยวัตรจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่แล้ว จึงได้ออกธุดงค์ ไปข้ามไปยังฝั่งลาวแล้วครับผมสมัยโบราณนั้น เต็มไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรแล้วยิ่งเมืองสกลนครในยุคนั้น มีแต่ภูเขาสลับซับซ้อนท่านได้ออกธุดงค์ธุดงค์ข้ามไปยังฝั่งลาวก็ยังเต็มไปด้วยภูเขาป่าเขาลำเนาไพรนั่นเอง ท่านเดินดูธุดงค์เรียบฝั่งโขงข้ามไปฝั่งลาวเพื่อจะได้ไปกราบนมัสการ พระพุทธบาทโพนสันนั่นเองนะครับผม จากนั้น ก็ได้กลับมาจำพรรษา อยู่กับ ชาวเขาเผ่าแม้ว ฝั่งไทยเรานี่แหละครับผม ท่านกลับมาอยู่ที่เมืองอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ก็ยังเป็นป่าเขาลำเนาไพรนะครับผม การฉันภัตตาหารก็ตามแบบฉบับของพระกรรมฐานก็คือฉันมื้อเดียวบางครั้งก็ ไม่ฉันภัตตาหารสองวันสามวันสามวันสี่วันห้าวันอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ท่านธุดงค์ ข้ามไปยังฝั่งพม่านู่นแหละครับผม เข้าไปในประเทศพม่าในยุคนั้น แล้วก็ได้รับอาราธนานิมนต์ ให้อยู่จำพรรษาที่ วัดกุลา จ่อง ฝั่งประเทศพม่านี่แหละครับผม ท่านอยู่ที่พม่านี้เป็นเวลายาวนานถึงสิบสองปีแล้วครับผมจนเรียกว่า องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรีนี้สามารถพูดภาษาพม่าได้คล่องนะครับผม จากนั้นก็ออกธุดงค์ไปยังอินเดีย ไปยังสถานที่ เอ่อ เรียกว่าเป็นแดนพุทธภูมิ ก็คือนมัสการสังเวชนียสถานทั้งสี่ นั่นเองนะครับผม การเวลาผ่านมานั้น ท่านก็ออกธุดงค์เดิน กลับมายังฝั่งไทยเรา กลับมายังบ้านเกิดเมืองนอน มาอยู่ที่สำนักสงฆ์เมธาวิเวกที่ท่านได้สร้างขึ้นไว้ ในสมัยก่อนละครับผม ก่อนจากนั้นท่านก็เลยมาจำพรรษาอยู่ที่ วัด กันตะศรีลาวาสตำบลฝั่งแดงอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม นั่นเองนะครับผม องค์ท่านนั้น ด้วยความที่เป็นผู้ที่กตัญญู ท่านได้หาโอกาสไปกราบนมัสการหลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต แล้วก็ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่ ทองรัตน์ อยู่เสมอเสมอ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรีองค์ท่านนั้นมีศิษย์ สำคัญอยู่รูปหนึ่ง ซึ่งต่อมาภายหลังศิษย์องค์สำคัญของท่านรูปนี้ มีบารมีขจรไกลไป ถึงต่างแดนทั้งทวีปอเมริกาและก็ยุโรป ท่านรูปนั้นก็คือท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ชาสุภัทโทนั่นเองแห่งวัดหนองป่าพงเมืองอุบลราชธานีละครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ชาได้มาจำพรรษา ศึกษาข้อวัดปฏิบัติธรรม และคอยอุปถากท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรี ในห่วงช่วงเวลาปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จนถึงสองสี่เก้าหนึ่งนี่แหละครับผม ก่อนที่ จะ ไปเผยแพร่พระพุทธศาสนา ยังต่างแดนนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรีก็ถือว่าเป็นพระเถ เถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เป็นศิษย์ชั้นผู้ใหญ่รูปหนึ่งของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เสากันตสีโลและหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่กินรีนั้นท่าน เรียกว่าเคร่งครัดในข้อวัดปฏิบัติ โดยเฉพาะทางด้าน พระกรรมฐานอย่างเข้มงวดนั่นเองนะครับผม แล้วก็มักจะอยู่แบบสันโดษ ท่านมักจะ สอนลูกศิษย์ลูกหาของท่านนั้นให้มักน้อย สันโดษนะครับผม ด้วยจริยวัตรอันงดงามของท่านนี้ เป็นที่เรียกว่าศรัทธาของบรรดาญาติโยมทั้งใกล้และไกลทุกทั่วสารทิศ ไม่สะสมเงินทองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรีองค์ท่านนั้น ได้ ละสังขาร ใน วันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับผม สิริอายุได้ แปดสิบสี่ ปี ห้าสิบแปด พรรษานั่นเองนะครับผม ก็เรียกว่าได้สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้แก่บรรดาศรัทธาญาติโยม ทั้งใกล้และไกลนั่นเอง เพราะว่าได้ สิ้นล่มโพล่มไทรใหญ่ เนื้อนาบุญอันบริสุทธิ์อย่างยิ่ง ของโลกไปอีกรูปหนึ่งนั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ที่แอดมินนำมาประกอบรายการนี้เป็นเหรียญรูปเหมือนองค์ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่กินดลีนี่แหละครับผม เป็นเหรียญรูปเหมือน ชื่อว่ารุ่นมาตุภูมิ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้ เหรียญรุ่นนี้ ออกปีเดียวกับเหรียญรุ่นแรกของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรีเพราะว่าเหรียญรุ่นแรกท่านนั้น อองค์หลวงปู่ ได้ออกและก็เสกในปีเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า จากนั้นมาวันที่สิบสองสิงหาคม ท่านก็ได้ อธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญมาตุภูมิ รุ่นนี้ในวันที่สิบสองสิงหาคมปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบเก้า เพื่อจะได้แจกกับบรรดารั้วของชาติในห้วงช่วงเวลานั้นนะครับผม เพราะว่าห่วงช่วงเวลาปีหนึ่งเก้านี้ก็เรียกว่าสถานการณ์บ้านเมือง รอบบ้านเมืองเราก็ดีแล้วก็ในบ้านเมืองของเราก็ดียังไม่สงบเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราลงกล้องดูรายละเอียดเหรียญ รุ่นมาตุภูมิเจ้าเจ้าประคุณหลวงปู่กินรีปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าไปพร้อมๆกันแล้วครับผม สำหรับเหรียญรุ่นมาตุภูมินี้เป็น เหรียญรูปไข่นะครับผม เป็นเหรียญรูปไข่ออกแบบสวยสดงดงามเรียกว่าเรียบง่ายนั่นเอง เหรียญรุ่นแรกท่านเดือนเมษาปีหนึ่งเก้า เหรียญรุ่นมาตุภูมิรุ่นนี้สิงหาคมปีหนึ่งเก้าเช่นกันนะครับผม เป็นเหรียญที่ เอ่อ เราจะเห็นว่าด้านบนนั้นเป็นนามท่านเจ้าพระคุณสมัยนั้นยังเอ่อเรียกว่าหลวงพ่ออยู่นะครับผม หลวงพ่อกินรี จัน ทิโย นะครับผม ตรงกลางประดิษฐาน ประดิษฐานรูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรีนั่นแหละครับผม ครึ่งองค์หน้าตรง จะเห็นเส้นลวดลายเส้นสายต่างๆละเอียดยิบนะครับผม ใบหน้าท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้น เหมือนมีชีวิตจิตใจ เรียกว่า แววหน้าแววตาหลวงปู่ เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมแล้วครับผม ที่เรียกว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเอง เส้นเกศาของท่านแกะได้ละเอียดยิบนะครับผม การนุ่งห่มของท่านนั้นเรียบร้อย มีมิติให้เราได้เห็นได้ชม ตอกโคตร คมชัดลึกนี่แหละครับผม ถัดลงมานี้เป็นชื่อรุ่นเพื่อมาตุภูมิ วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะได้แจกทหารหารรั้วของชาติในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า สองห้าหนึ่งเก้า ปีนี้ สองห้าหกห้า การเวลาผ่านมาเกือบห้าสิบปีแล้วนั่นแหละครับผม สี่สิบหกปี ก็เรียกว่าจะครึ่งศตวรรษนั่นเอง โดยปกติแล้ววัตถุมงคลทิพย์หรือว่าเหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระกรรมฐาน จะเน้นหนักไปทางด้านเมตตาแคล้วคลาดภัยนะครับผม เหรียญมาตุภูมิที่แจกทหารหารรั้วของชาติในปีหนึ่งเก้าเหรียญนี้ ก็จะได้แฝงไปด้วยคงกระพันเป็นเลิศไปด้วยนั่นเองนะครับผมตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยมแล้วครับผม ลองดูภาพรวมกันนะครับสำหรับด้านหลังของเหรียญนั้นยกขอบสูงนะครับผม แล้วก็มีชื่อของวัด วัดกันตะศรีลาวาสนครพนม ตรงกลางนั้นจะมีเส้นเป็นรูปไข่ ที่พื้นเหรียญตรงกลางจะเป็นอักขระนะครับผม ดูแล้วก็เข้มขลังดีแล้วครับผม ล่างสุดนั้นเป็นวดปหรือว่าวันเดือนปีที่ออกเหรียญรุ่นนี้ ก็ตรงกับวันแม่นะครับผม สิบสอง สิงหาคม พศสองพัน อ่า พศไม่มีนะครับผม มีแต่ตัวเลขไทย สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั่นเอง สี่สิบหก ปีผ่านมาแล้วนะครับผม การเจาะหูเหรียญนั้นธรรมชาติของเหรียญปั๊มนี่แหละครับผม จะปริ้นออกมาทางด้านนี้เลย ขอบเหรียญก็เช่นกันละครับผมตัวหนังสืออย่างที่กราบเรียนว่าเป็นแท่ง เป็นชั้น เป็นเหลี่ยม ตัวหนังสือไม่ล้มนั่นเองล่ะครับผม ตัวอักขระเลขยันต์ทั้งหลายก็ดี สวยสดงดงาม เหมือนเส้นขนมจีนนี่แหละครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ ได้เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้า สำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมี แห่งท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่ กินรี จันทิโย แห่ง เมืองนครพนม หากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระสมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนอง อย่าได้ขาดสายไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมี แห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่กินรี ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ ขอความมีอายุวันโนสุขังพลัง มีธนสารสมบัติ ปฏิภาณสมบัติ มรรคผลนิพพานสมบัติ ขอจงพึงมีพึงเกิดแด่ทุกๆท่าน ณ บัดนี้เป็นต้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ